รีวิวสินค้ากับออโรราหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ เข้าเดือนธันวาแล้วค่ะ เดือนสุดท้ายของปีแบบนี้ก็จะมีเทศกาลปีใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะกลับบ้านไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็กำลังมองหาของขวัญนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ที่บ้านกัน วันนี้ค่ะออโรราขอนำเสนอทองแผ่น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทองแผ่น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่น้ำหนัก หนึ่ง กรัม ครึ่งสลึง หนึ่ง สลึง สอง สลึง รวมไปถึง หนึ่ง บาทค่ะ ทองแท้มาตรฐานทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแผ่นเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นของที่มีค่าซื้อเก็บไว้ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ และทองคำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญกับทองคำมาก ยังไงมีเก็บไว้ก็ไม่อดตายแน่นอนค่ะ แหมมีน้ำหนักให้เลือกเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้ตามงบประมาณที่สะดวกได้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะเมื่อคุณซื้อทองกับทางออโรราแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ค่ะนั่นก็คือใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากทางออโรรานั่นเองค่ะ และคุณยังสามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของออโรราแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองค่ะ หรือว่าสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าอะไรอีก รอติดตามกันนะคะ